สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 8 กันยายนครับ 2566 ครับมาวันศุกร์แล้วแป๊บเดียวนะพรุ่งนี้ก็จะได้หยุดกันแล้วนะครับโอ้วันนี้บรรยากาศยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมีแดดแต่ว่าก็ยัง มาครึ้มมาเชียวมีโอกาสเลยนะที่จะได้เจอฝนช่วงเช้านี้นะครับเช้านี้ก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนี่ ชื่นใจจริงสำหรับ เม็ดฟู่ดีแน็กนะครับที่สกัดจาก เม็ดวางุ่นแดงนะครับ รสชาติจะแบบ จะแข่งกันพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะหวานมาเดี๋ยวเปรี้ยวแซงนะพอจะใกล้ๆจะกลืนเดี๋ยวหูหวานมาเปรี้ยวจะมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ อร่อยเลยรสชาติใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้พี่น้องก็ได้รับแล้วก็มีการส่งไลน์มาบอกแม่รสชาติดีจริงๆ นะ <laughs> ครับทำให้ร่างกายปรับสภาพความสมดุลแล้วก็ ช่วย ยืดอายุอวัยวะบางส่วนนะครับและโดยเฉพาะเรื่องของ DNA ของเราเนี่ยทำให้แบบเนี่ยมีอายุการใช้งานนานยิ่งขึ้นก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับบูมดีแน็กนะครับถามมากันเยอะนะ1หลอดนะครับมี20เม็ดนะครับยิงผมจะทานเนี่ยเช้าแล้วก็ก่อนนอน1หลอด20เม็ดครับมูลค่า620 บาทถึงบ้านเลยนะสำหรับบูมดีแน็กนี่แล้วก็นี่ <laughs> ตัวใหม่มาที่บอกเดี๋ยวยังไม่โปรโมทแล้วกันแต่บอกเนี่ยไหนๆช่องเราก็เป็นสาย healthy แล้วใช่ไหม ฟังข่าวสารเรื่องฟุตบอลเรื่องอาร์เซนอลทีมรักเราแล้วก็มีบูมดีแน็กนะครับที่เป็น เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแล้วก็มาเป็น <laughs> สินค้าตัวใหม่ขออนุญาตใช้ก่อนนะเมื่อวานนี้เพิ่งได้รับสินค้าแล้วก็ขออนุญาตใช้ก่อนแม่ รู้สึกชอบทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอ่ะมาเข้าสู่เรื่องของวันนี้เมื่อวานต้องขออภัยจริงๆตกหล่นแหม ตกหล่นใครไม่ตกหล่นตกหล่นพี่แอรอน Ramsdale นะครับ เมื่อวานนี้ประกาศรายชื่อว่าเรามีชื่อ อาร์เซนอลมีชื่อเข้าชิงบัลลังก์ดอร์นะครับบัลลงดอไม่ใช่บัลลังก์ดอบัลลงดอนะครับสองคนก็คือกัปตันเออร์เดนการ์ดแล้วก็ตัวของน้องบีบูโยซาก้าครับ ทั้งฝ่ายของผู้รักษาประตูครับอย่างนี้ รางวัลบัลลงดอร์เนี่ยมีมานานแล้วโอ้โหตั้งแต่ปี 1900 กว่านั่นนะ50 60ใช่ไหมครับแล้วก็ คนแรกเลยที่ได้อันนี้เป็นเกร็ดให้ละกันนะครับคนแรกที่ได้ไม่ใช่คนแรกส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นจะเป็นผู้เล่น ในสนาม ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้ามิดฟิลด์กองหลังอะไรประมาณนี้ ผู้รักษาประตูจะน้อยมาก น้อยจริงๆผู้รักษาประตูคนแรกนะครับคนแรกและคนเดียวที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ย คือผู้รักษาประตูชาวรัสเซียนะครับฉายาเจ้าปลาหมึกดำนะเลฟยาชินนะครับเจ้าของแชมป์โอลิมปิกเจ้าของแชมป์ยุโรป จากสหภาพโซเวียตเรียกว่ารัสเซียเดิมอ่ะนะเลฟยาชินครับที่ว่าได้ฉายาปลาหมึกดำก็คือชุดแต่งกายของพี่แกเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนๆแล้วก็ถุงมือจะเป็นดำด้วยนะเลฟยาชินนี่ถือเป็น ผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งในโลกได้รับรางวัลบัลลงดอร์เมื่อปีพันถ้าผมจำไม่ผิด963 63 64 5ประมาณนี้แหละ <laughs> นะเก่าจัดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย รางวัลบัลลงดอร์ไม่เคยมีผู้เล่นหนักจากตำแหน่งผู้รักษาประตู ได้รับตำแหน่งเลยนะครับเขาเลยอย่างนี้เขาเลย มีรางวัลแหมผมอยากจะใช้รางวัลรองรางวัลปลอบใจสำหรับผู้รักษาประตูนะครับนะแล้วก็เพิ่งมีมาเมื่อสักไม่กี่ปีนี้เองนะครับและล่าสุดเนี่ยเขาเลยให้ชื่อรางวัลนี้ว่ารางวัลเลฟยาชินนะครับรางวัลเลฟยาชินก็คือรางวัลสำหรับผู้รักษาประตูที่มีผลงานที่ดีที่สุดนะครับคงจะอย่างนี้นะให้เข้าใจกันนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย รางวัลบัลลงดอร์เนี่ยก็ได้เป็น ทิโบกูตัวนะเป็นทิโบกูตัวนะครับรับรางวัลไปเมื่อ ปีที่แล้วครับอันดับ1เป็นทิโบกูตัวนะอันดับ2อาริซอนเบเกอร์แล้วก็แอนเดอร์สันจากแมนซิตี้เอดูอาร์แมนดี้ไมค์ไม่ยองเควินทัมมานูเอลนอยเออร์แยนโอบลักยาซินโบโนแล้วก็ฮูโกโยริสนะครับอันนี้คือ10ที่ได้รับรางวัลอันดับบัลลัง เลฟยาชินนะครับก็คืออันดับ1ก็เป็นติโบกูตัวของเรอัลมาดริดไปนะปีนี้ครับมีผู้รักษาประตู5คน ที่ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล เลฟยาชินเหมือนกันครับก็คือคนแรกคือเอมิลิโอมาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูวัย31ปีจากทีมชาติอาร์เจนตินาและสโมสรแอสตันวิลล่านะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มในฟุตบอลโลกได้แบบโอ้โหนะมีทั้งกวงติงมีทั้งเฮฮาแล้วก็ลูกดึบโอแล้วก็พาแอสตันวิลล่า นะพาแอสตันวิลล่ากลับไปสู่ฟุตบอลเวทียุโรปได้ในรอบหลายสิบปีมากๆสำหรับเอมิลิโอมาร์ติเนสครับคนที่2ที่มีชื่อติดไปเป็น เจ้าของบัลลังก์เจ้าของรางวัลเดิมเมื่อปีแล้วก็คือติโบกุตตัวนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมจากสโมสรเรอัลมาดริดครับก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝีไม้ลายมือค่อนข้างเหนียวหนึบจริงๆนะครับคนที่3ครับคือโดมินิกลาวาโควิชนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติโครเอเชียจากสโมสรเลสตาเบลเกรดนะคนนี้ก็พาทีมชาติโครเอเชียเข้ารอบลึกๆก็มีความเหนียวแน่นนะคนนี้รู้สึกสูงใหญ่ดีอายุ28ขวบเองนะครับคนที่ 4 ครับเป็นมาร์คเด ตัวของ เทสเตเกนนะครับผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาวัย 31 ปีนะครับและคนสุดท้ายครับผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลครับแล้วก็เป็นตอนนี้ยังเป็นมือ 2 ทีมชาติอังกฤษอยู่ครับแอรอน Ramsdale วัย 25 ขวบก็ได้ รับการเสนอชื่อให้ มีชื่อที่จะท้าชิงรางวัลเลฟ Yachine ไปด้วยนะครับอย่างนี้เมื่อวานนี้หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมโรนัลโดไม่ติดโรนัลโดถึงไม่มีชื่อ เท่าที่อ่านมาในรายละเอียดนะครับนักเตะ ที่จะได้รับรางวัลบอลลงดอร์จะต้องสังกัดสโมสรที่ยูฟ่า ในนามของยูฟ่าในยุโรปอะพูดง่ายๆนะ ผิดถูกไงเดี๋ยวว่ากันแต่ถ้าที่ผมอ่านมานะครับในกฎเกณฑ์เขาบอกว่าจะต้องสังกัดทีมที่อยู่ในภายใต้การดูแลของยูฟ่าก็คือในยุโรปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น โรนัลโดเขาไปอยู่นู่นนะก็คงเลยไม่มีชื่อนะเลยไม่มีชื่อแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาเอาช่วงนั้นหรือเปล่าเอาช่วงณระยะเวลานั้นหรือเอาช่วงปัจจุบันนะก็เดี๋ยวก็ไม่ว่าอีกทีเมื่อวานก็มีหลายกระแสว่าทำไมถึงไม่มีชื่อ ของโรนัลโดนะทำไมเมสซี่ยังมีอะไรอย่างเงี้ยครับว่าคงตอนนั้นยังในสังกัด อยู่มั้ง ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน <laughs> นะอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้ ก็เอาข่าวของแอรอน Ramsdale มาฝากก่อนนะ พี่นิโคลัสเปเป้ได้บทสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับนิโคลัสเปเป้ครับ ที่ย้ายมาจาก ฝรั่งเศสแล้วก็ เป็นด้วยค่าตัวที่แพงมโหฬารแล้วก็ไม่สามารถที่จะ โชว์ผลงานได้ดีให้กับอาร์เซนอลได้นะครับจนในที่สุดไม่มีชื่อในการที่จะเล่นในฤดูกาลนี้ล่าสุดครับหลังจากที่เมื่อตอนสัก 2-3 วีคที่แล้วเนี่ยผมบอกว่า มีโอกาสที่ไปเบลซิกตัสอะไรพวกเนี้ยสุดท้ายก็ล่มนะล่าสุดพี่โรมาโน่ครับ confirm เรียบร้อยแล้วครับว่า เปเป้ครับนิโคลัสเปเป้ จะไปอยู่กับทีมแทรปซอนสปอร์นะครับจากตุรกีนะจนถึงมิถุนายนปี 2024 ก็คือปีหน้าเลยนะครับพี่ฟาบิโซโรมาโนออกมายืนยัน here we go แล้วครับว่านิโคลัสเปเป้ครับจะย้ายไป กับแทรบซอนสปอร์ในระยะสั้นจนถึงปี 2024 ครับสโมสรดังจากตุรกีครับให้ความสนใจอยากจะได้ตัวนิโคลัสเปเป้และได้ติดต่อ ไปหาอาร์เซนอลในวันพฤหัสเมื่อวานนี้เองนะครับดาวเตะของ วัย 27 วัย 28 ปีเนี่ยก็ ให้ความสนใจและในที่สุดยืนยันมาแล้วว่านิโคลัสเปเป้ได้พูดคุยนะพร้อมกับ พูดง่ายคือทั้งอาร์เซนอลคุยด้วยทั้งนิโคลัสเปเป้คุยเรื่องของ รายละเอียดในการ มีค่ายืมแล้วก็จ่ายค่าตัว ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนิโคลัสเปเป้ครับเดินทาง เนี่ยน่าจะถึงตุรกีแล้วครับในวันศุกร์นี้เพื่อจะไปตรวจร่างกายแล้วก็จะเซ็นสัญญา ต่อไปนะครับ <laughs> ถูกดึงตัวมาอยู่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว72ล้านปอนด์นะแล้วก็ตอนนี้เหลือสัญญากับ อาร์เซนอลอยู่อีก12เดือนนะก็ พูดง่ายตลาดซื้อขายของประเทศตุรกีจะปิดใน week หน้านะครับเขาก็เลยสามารถที่จะ ซื้อตัว นักเตะต่างๆได้ก็เป็นอันว่านิโคลัสเปเป้ปีนี้ก็จะได้เล่นแล้วนะครับไปอยู่แทบซอนปอของตุรกีนะส่วนอีกคนที่ไปแล้วก็ มีโพสต์อำลามาหลังจากที่หาอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะโพสต์อำลาไม่เห็นมีเลยนะอยู่อาร์เซนอลมาตั้งนานสำหรับร็อบโฮลดิ้งนะครับร็อบโฮลดิ้งหลังจากที่ย้ายไปคริสตัลพาเลซนะครับด้วยสัญญา การซื้อขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่อยู่อาร์เซนอลมาทั้งหมด7ปีนะครับก็ได้โพสต์อำลา แฟนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอามาฝากกันเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าตลอดระยะเวลา7ปีในชีวิตของผมครับผมโชคดี ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดอะอาร์เซนอลครับผมเติบโตจากเด็กเป็นผู้ใหญ่แล้วผมก็มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ผมเป็นอย่างมากครับผมอยากจะขอบคุณผู้จัดการทุกคนโดยเฉพาะ อาร์แซนเวนเกอร์นะครับที่ทำให้ผมได้รับสิทธิพิเศษและสามารถมาอยู่กับทีมที่ยิ่งใหญ่ได้ครับขอบคุณทีมงานที่คอยช่วยเหลือผมครับในทุกย่างก้าวผมจะติดหนี้พวกคุณไปตลอดชีวิตนะครับเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนครับทั้งในอดีตและปัจจุบันผมคงมาถึงจุดนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนครับผมจะเก็บความทรงจำนะความสำเร็จและมิตรภาพอันน่าอัศจรรย์ ไปตลอดจนวันตายนะครับขอบคุณสำหรับแฟนบอลทุกคนครับที่ให้การสนับสนุนผมมาตลอดครับผมพยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่ทุกครั้ง ที่ได้รับโอกาสที่ลงสนามนะ ถือเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่สุดในชีวิตที่ได้รับใช้อาร์เซนอลครับและผมขอให้พวกคุณประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งในอนาคตและเขาก็ทิ้งท้ายกันว่า once a gunner always a gunner นะครับก็คุณเป็น gunner แล้วคุณก็จะเป็น The Gunner ตลอดชีวิตนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับร็อบโฮลดิ้งครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ เมื่อได้รับโอกาสครับเขาจะทำอย่างเต็มที่ไม่เคยมีอาการงอแงไม่เคยมีอาการบ่นน้อยใจน้อยอะไรครับ ก้มหน้าก้มตาฟิตซ้อมแม้ว่าในทีมก็จะเต็มไปด้วยโอ้โหบรรดากองหลังอย่างเก่งๆนะ <laughs> ร็อบโฮลดิ้งก็มีโอกาสที่ได้ลงรับใช้ทีมหลายๆ ครั้งแล้วก็ ทุกครั้งที่เราก็ได้เห็นก็คือล็อบจะเต็มที่กับทุกบรรยากาศทุกบทบาทที่ได้รับการ จากผู้จัดการทีมในการที่ลงสนามนะก็ถือว่า เป็นคนหนึ่งที่จากไปด้วยดีนะครับที่ว่า กลับมาก็คงจะมีแต่เสียงปรบมือแหละเพราะว่าล็อบโฮลดิ้งไม่เคยสร้างบรรยากาศ ไม่เคยสร้างคอนเทนต์อะไรที่ทำให้เป็นในด้านลบกับตัวเองเลยก็โชคดีครับพี่ร็อบโฮลดิ้งนะก็ไปประสบความสำเร็จให้ได้กับสโมสรคริสตัลพาเลซเราก็จะติดตามดู นะเราก็จะติดตามดูติดตามเชียร์แล้วกันสำหรับพี่ล็อบโฮลดิ้งนะครับอีกคนหนึ่งตอนนี้ พี่ชาลิวัตครับเมื่อวานนี้ได้ลงใน ทวิตเตอร์ในส่วนตัวนะ เขาพูดไปในเชิงที่ว่า ไม่รู้นะเกี่ยวกับตัวของเซดริกโซเลสครับแบ็คชาว โปรตุเกสใช่ไหมเซดริกโซเลสนี่โปรตุเกสป่ะนะ เขาบอกว่า ไม่รู้จะคุ้มไหม ที่จะเก็บเซดริกโซเลสตอนนี้ไว้ เขาบอกอาร์เซนอลน่ะ ถึงแม้ว่าดูแล้วอาจจะไม่ได้ลงเล่นแต่ผมคิดว่า ถ้า มิเกลอาร์เตต้าเก็บเซดริกโซเลสไว้น่าจะเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดเปล่า นะผมรู้ว่าเซดริกโซเลสต้องการไปแล้วเขาก็มองถึงหนทางที่จะย้ายครับแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมมองลงลึกมองไปว่าอาร์เซนอลตอนนี้ถ้าเผื่อมีเซดริกโซเลสไว้ จะเกิดประโยชน์ในอนาคตหรือเปล่าเขาคงมองถึง อาการบาดเจ็บ ของนักเตะก็คือเฉพาะในรายของยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็การย้ายแบบยืมตัวไปเรอัลโซซิดัดของเคแลนเทนี่เพราะฉะนั้นก็จะเหลือนักเตะ แล้วล็อบโฮลดิ้งก็ย้ายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในแผง back four เราเท่าที่เห็นก็ตอนตัวจริงตอนนี้ก็คือ เบนไวท์วิลเลียมซาลิบา มากันเยสนะครับแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ชินก็นี่คือ4ตัวจริงหลักนะครับแล้วเราก็มีตัวสำรองก็คือยาคุบเควิออ คนเดียวหรือเปล่า <laughs> คนเดียวหรือเปล่ากับทาเคเฮรุโทมิยสุในตำแหน่งแบ็คขวากับแบ็คซ้ายโอเคทั้งเควิออทั้งโทมิสามารถหุบเข้ามาเล่นเซนเตอร์ได้แต่เขามองว่า จะเป็นโอกาสที่ดีกว่าไหมถ้าจะเก็บเซดริก โซเลสอย่างน้อยๆ ไปจนถึงมกราคมอันนี้ก็เป็นข้อคิดเป็นโพสต์ที่พี่ชาริวัฒน์นะครับได้โพสต์ลงไปใน Instagram ของเขาเป็นการแบบเป็นการไม่ใช่เป็นการแนะนำเป็นการพูดถึงว่าโอกาสของเซดริก โซเลสอาร์เซนอลเก็บไว้ก่อนไหมอย่าเพิ่งปล่อยดีไหมเก็บไว้เป็นอะไรสักหน่อยนะครับก็ยังมีรายชื่ออยู่นะยังคิดว่านะ ไม่รู้สิสำหรับตัวผมพอเขาเปิดประเด็นมาอย่างนี้ก็รู้สึกเห็นด้วยนะเฮ้ยเรามีไว้สักหน่อยดีไหม <laughs> เขายังมีความฟิตอยู่ในขณะที่ ยูเลนทิมเบอร์ก็นู่นเลยมีนาคมเลยนะครับเกิดจับพลัดจับผลูนักเตะเราปกปักปกปักขึ้นมาแล้วมีปัญหาขึ้นมาก็ยังมีอะไรหรือเปล่านะก็ถามแฟนๆถามพี่น้อง FC แล้วกันว่าเห็นด้วยไหมกับที่พี่ชาลีวัฒน์พูดนะครับ สำหรับตัวผมเอ้ยก็โอเคนะถ้าเก็บไว้ก่อนนะถ้าไม่รีบนะครับ สำหรับตัวของพี่ เลโดทอสซาหลังจากเมื่อวานนี้ไปถึงแคมป์ทีมชาติเบลเยียมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่นั่นนะเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาเองกับอาร์เซนอล พี่เดนรอสซาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่อะไรนะเราสังเกตนะครับแต่ว่า มีหลายสื่อมาโอ้โหทอสซาเริ่มไม่มีความสุขเริ่มรู้สึกว่าอึดอัดอยากจะลงเล่นไม่ได้โชว์ฝีมือเลยมาฟังบทสัมภาษณ์ของพี่เรโดทอสซาที่สัมภาษณ์ก่อนนะครับเรโดทอสซาครับขอว่า ตอนที่ผมเลือกมาอาร์เซนอลเนี่ย ตอนที่เขาตัดสินใจที่มาอาร์เซนอลหลังจากพูดคุยกับพี่มิเกล อาร์เตต้าแล้วก็ตัวของเอดูกัสปาแล้วเนี่ย ผมรู้อยู่แล้วว่ามันยาก เพราะว่าทีมอาร์เซนอลเป็นทีมใหญ่นะครับผมรู้แน่นอนนะว่าสโมสรนี้เป็นสโมสรชั้นนำและมีนักเตะที่เก่งๆเดินกันให้ยั้วเยี้ยไปหมดเขาใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะมีนักเตะเก่งๆเดินกันไป ให้เต็มที่เต็มไปหมดนะครับและฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลผมรู้ว่าโอกาสของผม ยังมีมาและผมมั่นใจว่าผมจะได้ลงสนามอย่างแน่นอนครับสโมสรได้ซื้อนักเตะเพิ่มเติมเพราะว่า เราต้องการให้ทีมเราใหญ่ขึ้นครับผมต้องการมีส่วนร่วมกับทีมในทุกๆด้าน นะผมต้องการมีส่วนร่วมกับทีมในทุกๆด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโอกาสหรือแม้กระทั่งบรรยากาศในห้องแต่งตัวเรายังมีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและมีบอลถ้วยอีกหลายๆถ้วยนะครับเรามีเกมทุกๆ3วันนี่เขาวิเคราะห์นะ <laughs> เรามีเกมทุกๆ3วันดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ผู้เล่นจะลงซ้ำๆเดิมทุกครั้งนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวของผมเองแล้วครับว่าจะสามารถแสดงความสามารถออกมาให้เห็นในยามที่มีโอกาสหรือเปล่านะครับ ผมยังเชื่อมั่นในตัวพี่มิเกลต้ายังเชื่อมั่นในทีมนะ เขาบอกเลยบอกว่า อยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะเมื่อได้รับโอกาสคุณจะสามารถแสดงโอกาสได้เต็มที่ไหมและผมเชื่อมั่นว่าผมจะได้รับโอกาสนั้น <laughs> นี่คือสิ่งที่ ตัวของเลโดทอสซาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับก่อนที่จะลงเตะในฟุตบอลยูโร qualify นะตัวเขาเองเขาก็มองถึงสถานการณ์ในทีมแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า กดดันหรืออะไรเลยเขามีหน้าที่อย่างเดียวว่าจะต้องฝึกซ้อมตัวเองให้ดีที่สุดและเมื่อมีโอกาสได้ลงสนามเขาจะต้องแสดงความสามารถออกอย่างเต็มที่ให้โค้ชได้เห็นแค่นั้นเองนะครับโอ้นะก็อย่างที่บอกเรามี4ถ้วยให้เล่นใช่ป่ะ พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกคาราบาวแล้วก็ FA ครับนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้ลงสนามอย่างแน่นอนและเมื่อมีโอกาสลงสนามจะต้องรีดนะฮะรีดความสามารถออกมาให้อย่างเต็มที่เพื่อให้เข้าตานะการแข่งขันระหว่างในทีมเนี่ยมันจะเข้มข้นและมันจะทำให้นักเตะเนี่ยแต่ละคนต้องเค้นฟอร์มแบบสุดยอดออกมามันเป็นผลดีต่อทีมอย่างแน่นอนนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของพี่เรโดทอสซาแหมให้เราฟังแล้วก็เรารู้สึกดีนะว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะลงว่าไม่มีโอกาสเหมือนกับนักเตะที่เพิ่งย้ายออกไปแล้วก็สัมภาษณ์แต่ละครั้งนู่นนี่นั่นน่ะฟังดูแล้วมันไม่ค่อย happy <laughs> นะก็ รู้สึกดีอ่ะมาถึงผลบอลเมื่อคืนครับผลบอลเมื่อคืนนะเรามีนักเตะเราหลายคนลงสนามครับเมื่อวานนี้ทั้งตัวของ ทีมชาติฝรั่งเศสครับเมื่อวานนี้ก็เปิดบ้านชนะไอร์แลนด์ไปใช่ไหมแล้วก็ตัวของวิลเลียมซาลิบาครับได้ลงสนามด้วย <laughs> ได้ลงสนามแต่ลงสนามในฐานะตัวสำรองในนาทีที่ 72 ครับวิลเลียมซาลิบาลงสนามไปแทนลูคัสเฮอร์นันเดสในนาทีที่ 72 แล้วก็เล่นจนจบนะก็เล่นไปประมาณ 20 นาทีถือว่าเป็นการค่อยๆเรียกความฟิตนะแล้วก็ไม่ใช่เรียกความฟิตค่อยๆปรับระบบกับทีมชาติและสำคัญคืออย่าบาดเจ็บอย่าบาดเจ็บ <laughs> โคตรกลัวเลยนะค่อยๆลงอย่างเงี้ยดีไล่น้องนะครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสครับ มาเลยครับในรายของ พี่ยาคุบเควิออครับเมื่อวานนี้โปแลนด์ก็เปิดบ้านชนะตัวของฟาโรไอแลนด์ไป2-0ครับพี่ยาคุบเควิออเมื่อวานนี้เล่นแบ็กซ้ายนะจ๊ะ <laughs> เล่นแบ็กซ้ายและพี่แกเล่นจนจบเกมสำหรับยาคุบเควิออแต่ว่าอย่างว่าเจอ ฟาโรไอแลนด์ก็ถือว่าเป็นทีมที่แบบลองๆหน่อยนะครับก็คงจะไม่ระบมอะไรเท่าไหร่ก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้แล้วสำคัญคือไม่มีอาการบาดเจ็บสำคัญตรงนี้จริงๆนะในรายของ อีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับที่ลงสนามก็คือตัวของพี่กัปตันเออร์เดนการ์ดนะกัปตันเออร์เดนการ์ดเมื่อวานนี้ได้ลงสนามกระชับมิตรเตะกับจอร์แดนนะครับจอร์แดนแล้วก็ชนะไปรู้สึก 6-7 ลูกมั้งนะแล้วก็กัปตันเออร์เดนการ์ดลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็เล่นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวไปโดยฮูโก้เวเลเซนนะครับก็เลย ได้เล่นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าโอเค <laughs> ถือว่าโอเคไม่มีอาการบาดเจ็บไม่มีอะไรทั้งสิ้นถือว่าได้เป็นการยืดเส้นยืดสายไปละกันนะครับสำหรับตัวมาร์ตินเอเรนการ์ดนะก็คงประมาณนี้แล้วก็คืนนี้ก็จะมีบอลยูโรนะครับหลายคู่เลยอังกฤษก็จะเตะกับยูเครนนะ มาดูว่าบูกโยซาก้าจะต้องได้ปะทะกับตัวของพี่โอเล็กซานเดอร์ชินจินโก้ไหมคู่นี้เตะกันที่โปแลนด์นะครับคู่นี้เตะกันที่โปแลนด์แล้วก็ เยอรมันเจอกับญี่ปุ่นนะครับในกระชับมิตรด้วยเรามีหลายทีมเลยที่วันนี้ที่เราจะได้ดูกันนะ ตัวเครันตินี่ครับก็จะเตะกับสกอตแลนด์ด้วยนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันสำหรับบรรยากาศของฟุตบอลยุโรป qualify ต่างๆที่ตั้งแต่อาร์เซนอลเราได้อยู่นะครับมานี้ขออนุญาตปิดท้ายด้วยขอแสดงความยินดีกับ ทีมชาติไทยครับเมื่อวานนี้แข่งฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings ครับครั้งที่49ครับคู่แรกนี่อินเดียเตะกับอิรักสนุกมากเลยนะ <laughs> เตะกับอิรักสนุกครับคู่แรกตอน 5 โมงครึ่งเมื่อวานผมดูทั้งสองคู่เลยนะแล้วก็อินเดียแม่เกือบจะพลิกล็อกชนะอิรักครับแต่ว่าสุดท้ายเสมอกันไปในเกม2-2นะครับแล้วก็อิรักยิงจุดโทษเข้าทุกลูกเลยอินเดียก็พลาดไปลูกหนึ่งก็ทำให้ อิรักครับได้เข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับกับทีมชาติไทยโอ้เมื่อวานเจอกับเลบานอนไม่รู้นะความรู้สึกผมนะ เราได้เจอกับทีมอย่างเงี้ยเลบานอนอิรักนะหรืออาจจะสูงๆไปอ่ะรู้สึกมันโอเคอ่ะ รู้สึกอยากดูนะพอไปเจอกับต้องเคาะนะไม่เจอกับทีมในละแวกเดียวกัน ไม่รู้กูไม่ดูก็ได้อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าก็ได้ดูครับแล้วก็ ทำผลงานผมไม่วิจารณ์วิเคราะห์แล้วกันนะครับทุกคนคงเห็นแล้วทีมชาติไทยนะเราอาจจะคุ้นเคยกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่พอมาดูทีมชาติไทยมันอาจจะ speed อะไรมันไม่ก็ไม่เป็นไรเราก็เอาใจเชียร์แล้วกันนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ชนะไปนะนำก่อน1ลูกแล้วก็ถูกตีเสมอครับสุดท้ายก็ มาได้ประตูจากเจ้ามุ้ยนะมงเข้าไปทำให้ชนะไป2-1นะครับก็เข้าชิงชนะเลิศกับอิรักหลังจากที่เคยชิงกับอิรักมาเมื่อตั้งหุ้ยนานมากก็10 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็แม่ทีมชาติไทยไอ้เจ้าแบ็คขวาไอ้ตัวลูกครึ่งอ่ะเล่นดีนะชื่ออะไรนะนิโคลัสหรืออะไรนะสักอย่างนะโอ้ยเล่นโคตรดีนะไม่หมดนะโอ้เป็นแบ็คขวาที่เฮ้ยเราขาดอย่างนี้มานานแม่งเติมเกมลุกโคตรมันและเกมรับแม่งก็แน่นดีนะก็ยินดีกับทีมชาติไทยใน Kings Cup ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันวันอาทิตย์หรือเปล่า ที่จะชิงกันนะครับแล้วก็ เอาใจช่วยแล้วกันสำหรับทีมชาติไทยนะครับแล้วคืนนี้ก็อย่างที่ทราบก็ลองตามดูฟุตบอลคู่เอกนะน่าจะเป็นอังกฤษกับยูเครนดูของเรากันอย่าให้เจ็บแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับบอลอาร์เซนอลไม่มีแข่งแต่ก็เราก็ยังมีเกร็ดเล็กน้อยสำหรับที่เกี่ยวข้องกับ นักเตะของเราเอามาให้พี่น้องได้หายคิดถึงกันประมาณนี้นะครับสำหรับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่องด้วยแล้วก็วันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับคำตอบหลายๆคำตอบเมื่อวานนี้ยังถามประตูทีมชาติสเปนมือหนึ่งใครก็มีคำตอบมาให้นะครับโอ้โหต้องขอบคุณพี่น้องเรานี่รอบรู้มากๆเก่งมากๆเลยนะถามอะไรได้ตอบถามอะไรอะไรกันอะไรนะถามอะไรตอบได้ อะไรรู้นะอย่างอับดุลเลยต้องขอบคุณจริงๆเป็นข้อมูลดีๆนะครับส่งกำลังใจไปกับพี่น้องที่ ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนไปขอกระดกหมดแก้วก่อนนะ วันนี้วันที่8กันยา ครบ1เดือนพอดีเลยที่ TeeHuay ตัดขาดจากแอลกอฮอล์นะครับครบ1เดือนวันนี้พอดีเลย <laughs> นะเป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ <laughs>